BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BrandThink X The Wild Chronicle Podcast นะฮะ และนี่คือรายการ History Corgi นะฮะ ย้อนอดีตเพื่อเข้าใจตัวเรา อยู่กับผม ปั๊บ พงศรภูมิวัฒน์ เจ้าของเพจ The Wild Chronicle
ครับและอังนะครับวชิรวิทย์กิติชาติพรพัฒน์ครับเป็น creator ของ Brand Think ฮะวันนี้จะมาเป็นผู้ติดตามพี่ปั๊บไปท่องอดีตกันครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำรายการของเรานะฮะ รายการนี้เป็นรายการที่มีคอนเซปต์ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ในพศสองห้าหกสามก็จริงนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมกับน้องอังเนี่ยก็จะมาพาท่านผู้ชมนะฮะ เอ่อ ย้อนอดีตไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าอดีตของเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
อืม
ทำไมเราถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะฮะ ผมขออธิบายแล้วกันนะฮะว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยสงสัยหรอก ถ้ามีคนมาถามผมว่าผมผมเป็นใคร ผมเป็นผมเป็นอะไรนะฮะ
อืม
ผมก็จะตอบว่าผมเป็นคนไทยนะฮะ ผมมีสายเลือดไทยนะฮะ ผมรักวัฒนธรรมไทย ผมนับถือศาสนาพุทธนะฮะ มีความภูมิใจมากเลยนะฮะในความเป็นคนไทยนะฮะ
อืม อืม พอเกิดมาแล้วก็มีชื่อภาษาไทยอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ฮะ
อืม
ก็ผมเป็นเด็กดีของรัฐบาลมาก่อนนะฮะ ตอนเด็กๆนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ไม่ได้บอกว่าไม่เป็นนะ
<laughs> ฮะ
อ่า แต่ว่าเอ่อพอผมโตขึ้นนะฮะ ผมก็ไปเรียนเมืองนอกนะฮะ ผมก็เดินทางท่องเที่ยวไปนะฮะ ในที่ต่างๆในโลก ความคิดความอ่านก็ค่อยๆถูกเชฟจากสิ่งที่พบเห็นมาใหม่ๆนะฮะ
อืม
สิ่งที่ชัดที่สุดเท่าที่ผมเจอเลยเนี่ยก็คือเพียงแค่ผมก้าวออกจากประเทศไทยไปก้าวเดียวนะฮะ รู้ผมข้ามชายแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวอะไรอย่างเงี้ยไปก้าวเดียวนะฮะ สิ่งที่ผมเคยคิดว่าถูกต้องนะ เคยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ เคยคิดว่าเป็นสิ่งนี้มันไม่มีข้อสงสัยได้อีกต่อไปแล้วนะฮะเป็นความดีของคนในสังคม
อืม
แค่ก้าวออกไปแค่ก้าวเดียวเนี่ย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดนะฮะ
อืม
เปลี่ยนไปหมด รีเชฟนะฮะ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะฮะ
ไอ้ความสงสัยถามนิดนึงพี่ปั๊บไอ้ที่พี่ปั๊บบอกว่าพอก้าวออกไปไอ้ความรู้สึกอย่างเนี้ยมันไอ้ความดีหรือสิ่งที่เราเชื่อว่าดี
ครับ อืม
ความรู้สึกแรกที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องอะไรครับพี่ปั๊บ
รัฐบาลอาจจะบอกว่า เอ่อ ระบบการปกครองนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะอย่างเช่นไทยกับลาว
อืม
ลาวเขาเป็นคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยนะฮะ เอ่อ ศาสนานะฮะ
อืม
เรานับถือพุทธนะฮะ เราไปอยู่อีกเมืองนึงเขาก็นับถืออีกศาสนาหนึ่ง ความคิดของเขาเปลี่ยนไปคนละแบบ
อืม
ไม่เหมือนกับเราสักอย่างนะฮะ แล้วเราก็ต้องมานั่งหากันใหม่ว่าเราจะยึดถืออะไรดีนะฮะ
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องมาตั้งข้อสงสัยนะฮะ ต้องมาพยายามค้นหาตัวเอง ต้องมาศึกษามากขึ้นนะฮะ แล้วนั่นก็ทำให้ผมศึกษาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ทำให้คนเรียนเนี่ยทั้งโรแมนติกมากขึ้นก็ได้นะฮะ
อืม
หรือโรแมนติกน้อยลงก็ได้นะฮะ
อืม
ถ้าเราเอ่อเรียนประวัติศาสตร์แล้วอยากโรแมนติกมากขึ้น เราก็อาจจะเป็นประมาณว่าโอ้โห บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณนะฮะปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้าเสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา
แต่โบราณ คุ้มเยา <laughs> อืม
บ้านเมืองเรารักษาสืบไปก็คือแบบว่ามันแบบอื้อหือบรรพบุรุษของเราปกป้องแผ่นดินมานานแล้ว
อือฮึ
เราต้องสืบทอดต่อไปอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าพอเราศึกษาประวัติศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะพบว่ามันมีการ reshape นะฮะมีการตัดแต่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนในคนในเมืองไทยเชื่อถือเมื่อสิบปีก่อน
อือฮึ
กับตอนนี้มันก็เป็นคนละชุดกันนะฮะหรือว่าแบบได้ยิ่งร้อยปีก่อนนี่ยิ่งคนละชุดไปใหญ่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็ถ้าเรายิ่งแบบว่าดูต่างประเทศเขาเขามามองเราก็จะยิ่งเป็นคนละ story ไปใหญ่นะฮะ
อืม
เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราโรแมนติกน้อยลงนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราก้าวเข้าสู่ความเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะเข้าใจว่ารากเหง้าของตัวเรานะฮะทำไมผมถึงเป็นผม
อือฮึ อืม อืมโอ้นี่คำถามใหญ่เลยนะฮะ
ใช่
อืม
ทำไมตัวผมเกิดมาถึงได้มีนิสัยชอบกินอาหารแบบนี้นะทำไมผมถึงมีความเชื่อแบบนี้ทำไมผมถึงแบบมีความคิดว่าเพศชายกับเพศหญิงมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างนี้ทำไมผมถึงมีความคิดว่าจะต้องแบบว่าสวดมนต์ไหว้พระทำไมผมถึงแบบว่าถูกสอนให้เคารพผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าแบบครูบาอาจารย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปลบหลู่อะไรใครนะแต่ว่าในการที่ผมศึกษาอะไรมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะเราทำสิ่งนี้เราเชื่อแบบนี้เพราะแบบนี้เพราะแบบนี้เพราะแบบนี้
อืม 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 อืม
นะทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
สิ่งที่มันเป็นตัวเราหล่อหลอมมาเป็นตัวเรามันมีจุดกำเนิดมาจากไหนบ้างนะครับ
อืมอืม
แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่ลบล้างความเชื่ออะไรใครแต่มันจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าเราได้เข้าใจตัวของเราเอง
อืม
เข้าใจรากเหง้าของเราเองนะฮะ
อืม
ก็เป็นที่มานะฮะของรายการ History Corgi นะฮะ
อืม
ทำไมรายการถึงชื่อนี้นะฮะ
ใช่ฮะทำไม History Corgi เนี่ยมันคืออะไร
ฮะ คอกี้เนี่ยเป็นชื่อของหมาพันธุ์หนึ่งนะฮะเป็นหมาขาสั้นนะฮะ
อืม
หมาพันธุ์นี้เนี่ยก็มีลักษณะดีนะฮะก็คือมันขาสั้นแล้วมันวิ่งเร็วนะฮะ
อ่าฮะ
ในการที่มันวิ่งเร็วอะฮะวิ่งตุ๊ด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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะแปลว่ามันโมเมนตัมโมเมนตัมดีนะฮะมันไม่เอ็นเอียงนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วเนี่ยแบบแสวงหาความรู้นะฮะ
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ตูดฟูแปลว่าน่ารักนะฮะหูแหลมแปลว่าฉลาดนะฮะ
อืมอืม
นี่เป็นลักษณะดีของหมาพันธุ์นี้นะฮะผมก็เลยขอตั้งชื่อรายการนี้ว่า
อืม
History Corgi นะฮะเป็นแบบว่ารายการของเจ้าหมาคอกี้ผู้ซึ่งชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะฮะ
อืม อืมจริงๆผมแอบรู้มาว่าพี่ปั๊บเนี่ยชอบฮิสชอบไอตัวหมาพันธุ์นี้ด้วยหมาคอกี้
ฮะ อ่าใช่ใช่ฮะ
อืมส่วนตัว
ไม่ค่อยปฏิเสธฮะ
อืม ก็เลยเอามาเป็นชื่อรายการ
ใช่ครับผม
History Corgi ซึ่งรายการนี้เนี่ย
ฮะ
เอ่อ พี่ปั๊บก็จะเหมือนเป็น เอ่อ ไกด์นะฮะ ที่จะพาเราย้อนกลับไปในอดีต เหมือนเป็นเจ้าหมาคอกี้เนี่ยฮะ ที่จะพา
ฮะ
จะพาเราเดินทางไปย้อนอดีตไปเรื่อยๆ
ฮะ
เพื่อไปทำความเข้าใจรู้จักกับตัวเราเอง
ฮะ
จริงๆที่อย่างที่พี่ปั๊บบอกไว้ฮะว่า เอ่อ มัน มันไม่ใช่การลบหลู่หรือไม่ใช่การอะไร คล้ายๆว่ามันเป็นคำถามอะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยสงสัย
ฮะ
พี่ปั๊บก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยแล้วก็ได้ออกไปเห็น
ฮะ ฮะ
ว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เราเคยเชื่อเนี่ย
ฮะ
ที่อื่นอาจจะไม่เหมือนกับเรานะ แล้วก็กลับไปย้อนมองตัวเองผ่านเรื่องราวต่างๆในอดีต
ฮะฮะ
แล้วก็กลับมามองดูว่า เอ๊ะ ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร
ฮะ ฮะ ฮะใช่ฮะ
มันเหมือนว่าพอมันมองเข้าไปลึกลงไปเรื่อยๆ คล้ายๆว่าทำไมเราถึงชอบแบบนี้ทำไมเราถึงกินแบบนี้
ฮะ ฮะ
มันทำให้เราเข้าใจ เหมือนที่พี่ปั๊บบอกว่าเข้าใจรากเหง้าของตัวเองมากขึ้น
ฮะ อืมฮะ ใช่ฮะก็คือ รายการนี้จะเป็นรายการที่ถ้าคุณฟังแล้วเนี่ย อาจจะทำให้คุณตั้งข้อสงสัยมากขึ้น นะฮะแล้วก็อาจจะทำให้คุณ
อืม
พยายามที่จะ ออกไปแสวงหามากขึ้นนะฮะเหมือนกับที่ ผมกับน้องอังเนี่ยก็จะค่อยๆเริ่มพาคุณนะฮะ
อืม
ย้อนเวลาเข้าไปในอดีต
อืม
นะฮะแล้วก็ศึกษา เรื่องราว ของตัวคุณเอง
ครับ แล้วก็ผมก็เรียกว่าบทบาทผมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ติดตามครับ ขอพี่ปั๊บเดินทางไปด้วยคน
ฮะ
อยากจะกลับไปรู้จักตัวเราเอง อยากจะไปกลับไปเข้าใจตัวเราเอง
ฮะ
ก็โอเคครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ติดสอยห้อยตามไปด้วย
ด้วยความยินดีฮะน้อง
โอเค
โอเค
ครับ
โอเคครับ ครับก็ขอจบรายการของเราใน อี พี ศูนย์นะฮะหรือ อี พี แนะนำตัว แล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมติดตามเราใน อี พี ต่อไปของรายการ History Corgi นะฮะเราจะมาดูกันว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้เนี่ยจะพาเราเดินทางนะฮะไปเรียนรู้เรื่องราวอะไรนะฮะ ก็ขอจบรายการ History Corgi ตอนนี้รายการที่จะพาคุณเรียนรู้เรื่องราวรอบๆตัวเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของเราเอง
BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า